สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
OKล็อตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สิบ เลขฮิต OKล็อตเตอรี่ เก้าหก เจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า แปดเก้า หกเจ็ด ศูนย์ห้า สี่ห้า สองแปด เก้าสอง OKล็อตเตอรี่เทียบชนกับแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันเจ็ดชุด เก้าหก ห้าเก้า แปดเก้า หกเจ็ด ศูนย์ห้า สี่ห้า สองแปด ชุดตัวเลขของ OKล็อตเตอรี่ที่ไม่ชนกับแม่ทำเนียน สองสาม สองสี่ หกหก
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ